โตโน่ ภาคินเผยชีวิตสุดลำบาก วันที่ สิบสาม ตุลาคมโตโน่ ภาคินได้มาร่วมออกรายการ Turning Point ของปุ๊กลุกฝนทิพย์พร้อมกับเล่าจุดพลิกผันต่างๆในชีวิตที่เข้ามาจากคนที่ครอบครัวสมบูรณ์จนพ่อเสียแล้วรู้ว่าที่บ้านมีหนี้จำนวนมากและกลายเป็นว่าต้องไปทำงานผิดกฎหมายทั้งนี้โตโน่เผยว่าแต่ก่อนตนอยู่กับพ่อแม่มีทุกอย่างในชีวิตภาพที่จะเห็นตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่สร้างชีวิตมาด้วยกันแต่เกิดจุดพลิกผันที่วันหนึ่งพ่อเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดในสมองแตกตอนนั้นโตโน่อายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบแต่ต้องมารับรู้ว่าครอบครัวมีหนี้อยู่ ยี่สิบ ล้านทรัพย์สินในบ้านต้องขายแม่ต้องใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆชีวิตมีแต่ความลำบากจนโตโน่ไปรู้จักกับการพนันบอลในช่วงแรกโตโน่เล่นพนันบอล ห้าสิบ ห้าสิบ คือโตโน่แทง ห้าร้อย บาทชนะได้มา สองร้อยห้าสิบ บาททำให้โตโน่แทงอีกคู่แต่กลายเป็นแพ้ยิ่งแทงยิ่งแพ้ทำให้รู้แล้วว่าแทงพนันบอลมันไม่มั่นคงแต่สิ่งที่มั่นคงและได้เงินแน่ๆคือการเป็นเด็กเดินโพยเช่นสมมุติว่ามีคนอยากแทงบอล หนึ่งพัน บาทโตโน่รับเงินมาแล้วนำโพยไปส่งโต๊ะใหญ่ก็จะได้เงินสิบบาทคุณจะได้เสียกันเรื่องของคุณแต่ตนได้เงินแน่นอนเมื่อถามว่าต้องไปกระทืบคนไหมโตโน่หยุดไปสักพักแล้วตอบว่าเรื่องนี้มันก็มีค่าที่ต้องจ่ายถ้าคนที่จะแทงไม่ยอมจ่ายเงินให้เด็กเดินโพยเด็กเดินโพยก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องหาทางทำให้เขาจ่ายแต่ไม่ใช่ใจร้ายแบบนั้นตนก็พูดดีๆเจรจากับเขาเพราะตนก็ยังอยู่มัธยมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่าเอาเป็นแบบอย่างแต่ในมุมของตนคือเขาถ้าคุณอยากได้เงินเขาคุณต้องกล้าได้กล้าเสียเช่นถ้าแทง หนึ่งพัน บาทแต่ไม่มีเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วไม่จ่ายก็เท่ากับไม่รับผิดชอบอยากได้ก็ต้องพร้อมรับผิดชอบถ้าไม่รับผิดชอบก็ต้องมีคนมาเคลียร์จากนั้นโตโน่ก็ไปที่เยอรมันไปทำงานล้างจานได้วันละ ยี่สิบ ยูโรและทำงานขัดห้องน้ำได้เพิ่มอีก ยี่สิบ ยูโรแต่เวลานอนจะนอนอัดกัน แปด คนมีไม้อัดกันห้องละ สอง คนแต่ละคนมีชีวิตลำบากตอนขัดห้องน้ำก็น้ำตาซึมไม่มั่นใจว่าเหม็นหรือมันเศร้าเวลาที่สุขคือเวลากลับมานอนที่ห้องไม้อัดไม่ว่าวันนี้ได้กี่ยูโรแล้วก็จะเอาเงินกลับบ้านไปอวดแม่หลังจากนั้นโตโน่ก็กลับมาเมืองไทยก็เอาเงินที่ได้จากการทำงานที่เยอรมนีมาทำตู้เติมเงินและเมื่อกลับมาแล้วต้องอยู่ที่นี่สามเดือนต้องรอหกเดือนแล้วถึงกลับไปเยอรมนีได้ซึ่งช่วงนั้นเดอะสตาร์รับสมัครโตโน่เดินโพยบอลอยู่ก็มีคนเดินตามมาตอนแรกคิดว่าเป็นตำรวจโตโน่ก็เนียนๆและเดินไปที่รถจนคนชักชวนได้เอาใบปลิวมาให้และบอกว่ามีการประกวดเดอะสตาร์ให้ลองมาดูตอนนั้นโตโน่คิดว่าเดี๋ยวตนก็ไปทำงานที่เยอรมนีแล้วเลยไปประกวดสักหน่อยเผื่อได้เจอพี่โจพี่ม้าพี่เพชรหลังจากที่เข้าวงการบันเทิงมาได้ก็มีคอมเมนต์มาสารพัดทั้งดีทั้งไม่ดีคอมเมนต์ดีๆเช่นโคตรเจ๋งเลยว่ะแต่ไม่มีใครพูดเรื่องร้องเพลงเพราะส่วนคอมเมนต์แย่ๆเช่นมึงกลับบ้านนอกมึงไปเถอะไอ้เลวจนโตโน่คิดว่าตนมาประกวดร้องเพลงต้องไล่ด้วยเหรอความรู้สึกอยากชี้แจงก็มีแต่คอมเมนต์มันเยอะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าถ้าต้องมานั่งตอบคอมเมนต์ตนต้องไปตอบให้เขาเข้าใจทำไม เมื่อตนก็รู้ดีว่าตนทำอะไรอยู่ ถ้าจะด่าตนตนก็จะบอกว่าตอนนั้นตนยังไม่เก่งจริงๆ ตนมาจากบ้านนอกจริงๆ ตนมาเป็นตัวแทนภาคจนเป็นหนึ่งในแปด ตอนนั้นคนต่อแถวเป็นหมื่น คนเก่งกว่าตนตั้งเยอะ มีกี่คนที่เขาเก่งกว่า มีความฝันเหมือนกัน แต่ตนได้ และถ้าตนเข้ามาเพื่อเอาเวลาไปอ่อนไหวกับคอมเมนต์ แทนที่จะพัฒนาตัวเอง ถือว่าตนดูถูกความฝันของเขาไหม ตนมีทุกอย่างในวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะตนคนเดียว ตนเอาเวลาพวกนั้นไปตอบคำถามแทนเขาดีกว่า ไปให้กำลังใจและทำผลงานให้มีคุณภาพ เล่นโชว์อย่างไรให้คนมัน เล่นละครให้คนอินดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากเลียวโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ